สวัสดีครับ พบกับบทวิเคราะห์ทองคำจากเพจ Forex Trade Review สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ สำหรับราคาทองคำในกรอบเวลารายวันนะครับ เราก็จะพบว่าตั้งแต่ช่วงวันจันทร์นะครับ ราคาเนี่ยมันมีการ rejection จากบริเวณแถวทางล่างนะครับ ก็ราคาลงมาถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แล้วก็ มีการ reject ขึ้นไป เช่นเดียวกันเมื่อวานวันอังคารนะครับ ก็ราคามีการปรับตัวลงมาแถวราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นไป ก็คือพฤติกรรมราคาในกรอบเวลารายวันเนี่ย มันมีการ rejection นะครับ มีแรง buy กลับขึ้นไป ตอนนี้ราคาในกรอบเวลารายวันเนี่ยเข้าใกล้บริเวณ supply zone แล้วนะครับ supply zone ของเราอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นั่นคือ supply zone ในกรอบเวลารายวันนะครับ ตอนนี้มันติดต้าน ซึ่งเมื่อวานนะครับมีการปิดเหนือแนวต้าน หนึ่งเก้าสามห้า ขึ้นมาได้นะครับ วันนี้เปิดตลาดมาก็เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลดลงนะครับ มาดูในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ สี่ ชั่วโมงเราเห็นอะไรนะครับ สี่ ชั่วโมงก็เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันมีโครงสร้างการเกิด bearish divergence นะครับ พฤติกรรมราคาเนี่ยมีการสร้าง high ที่สูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ ก็แบบนี้นะครับ มี high ที่สองขึ้นต่อเนื่อง แล้วส่วนทางด้านล่างนะครับ หรือว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็จะมีการปรับตัวลดต่ำลงของตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ บริเวณนี้ อันนี้ก็เป็นโครงสร้าง bearish divergence ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าตอนนี้นะครับเริ่มมีการแรงขายกลับเข้ามาในตลาดนะครับ ราคาเริ่มมีการชะลอตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูแท่ง สี่ ชั่วโมง เราก็จะเห็นว่ามันมี rejection นะครับ อย่างที่บอกไป พอลงมาแถว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ เมื่อวานลงมาแถว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ก็มีการ ซื้อกลับขึ้นไปนะครับ ทีนี้ พฤติกรรมราคาต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับ เราลองย่อยไปดูในกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราลองย่อยไปดูในกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงดู หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราเห็นโครงสร้างที่ชัดเจนแล้วนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเราเห็นอะไรนะครับ ก็ จากจุดโลบริเวณนี้นะครับ จุดโลบริเวณนี้มันก็จะเกิดโครงสร้าง rising wedge นะครับ ก็ rising wedge เนี่ยมันคือการที่ราคาเนี่ยสร้าง high สูงขึ้นนะครับ ยกโลสูงขึ้น แต่ว่ามันจะมีการบีบอัดเข้าหากันของพฤติกรรมราคานะครับ ราคาเนี่ยจะมีปากแคบๆเข้าหากันในลักษณะนี้นะครับ ก็คือโครงสร้างนี้นะครับ ขึ้นไปชนแนวต้านเส้นปะ ลงมานะครับ ตรงแนวรับนะครับของเส้นปะ ขึ้นไปนะครับ อันนี้ไม่ถึงแนวต้านเส้นปะ แล้วก็มีการย่อตัวปรับลงมานะครับ ชนแนวรับ ขึ้นไปชนแนวต้านเส้นปะนะครับ ลงมาชนแนวรับ ขึ้นไปชนแนวต้านเส้นปะ แล้วก็ลงมาชนแนวรับนะครับ มันก็น่าจะเป็นโครงสร้างนี้ต่อนะครับ ซึ่งโครงสร้างที่เป็น rising wedge นะครับ โอกาสนะครับหรือว่าความน่าจะเป็นของโครงสร้างนี้ก็จะมีโอกาสที่ราคาเนี่ยน่าจะมีการหลุดตัวโครงสร้างนี้ลงมาได้นะครับ ก็ในพฤติกรรมราคาลักษณะนี้นะครับ ถ้า buy เนี่ยมันค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะทำ high สูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยโอกาสที่จะปรับตัวทิ้งลงได้ยาวๆเนี่ยมีนะครับ ต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการเทรดนะครับ แนวทางการเทรดเนี่ยผมมองว่าเราควรเริ่มมองหาโอกาส short นะครับ แต่ว่าเราต้องดูว่าการที่เราจะ short เนี่ยโครงสร้างมันหรือว่าราคามันเนี่ยควรจะไปใกล้ๆแถว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก่อนนะครับ สมมุติว่าราคามันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ถ้าราคามันขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เราก็จะใช้โอกาสนะครับ short ลงมาแถวบริเวณแนวต้านนะครับ โดยที่ target เราเบื้องต้นเนี่ยก็จะลงมาที่ demand zone ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แถว หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ถ้าโครงสร้าง Rising Wedge มัน complete นะครับ มีโอกาสย่อตรงย่อตัวลงได้ลึกๆนะครับ อาจจะลงมาถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยประมาณได้นะครับ สรุปแนวทางสำหรับวันนี้นะครับ การที่ราคามันอยู่ในกรอบของตัว Rising Wedge ในเส้นปะทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ย เราไม่ควร buy นะครับ เราควรเริ่มมองหาโอกาส sell โดยที่การที่เราจะ sell เนี่ย เราต้อง sell จากบริเวณแนวต้านอย่างน้อยๆนะครับ ก็คือแนวต้านที่เป็นเส้นปะ หรือรอให้ราคาถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วเริ่มพิจารณา short ลงมานะครับ การ short ลงมาก็เป้าแรกของเราอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรด แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ